ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดแนวกินแลงครับฝนลิ่นลิ่นเพิ่นไปเอาเหอะมาได้ปลากระแยงมาครับปลากระแยงไข่ช่วงนี้ ปลากระแยงก็ ตัดแต่ไอ้เงี้ยงมันออกครับ เพราะว่าในท้องก็จะเป็นไข่เป็นเอ่อ เนื้อบ่หลายครับบ่คั่วครับปลากระแยงล้างดีๆซาวเกลือจักหน่อยน้ำข้าวมันออก สักสองน้ำครับมื้อนี้สิแกงใส่ใบโมง ผักติ้ว ก็ใส่เห็ดครับ สุกง่ายครับหม้อเดือด ก็จะ เอาปลาลงเลยครับผม ครับผมบัดนี้หม้อก็ได้เดือดแล้ว เดือดไว้ทันใจครับผมค้างไว้แล้วใส่ใบ ผักติ้วใบโมงลงไปแล้วครับกำหนึ่งตะไคร้สองหัว ข่า หัวหนึ่งพริก สี่เม็ด ใส่กระเทียมสาม หัว สามกีบครับให้เด็กน้อยกินได้น้ำ ผู้ใหญ่มักเผ็ดกะ กระเจียวครับพี่น้อง ปลาลงเลยนี่ปลา ปลาเอามาเมื่อวานนี่ครับใส่ถังน้ำแข็งไว้ ยังสดๆอยู่เลยครับพี่น้อง โตก็สิบ่ใหญ่หลายครับปลากระแยงแต่ว่า เป็น ปลาสดๆนี่ไข่ครับไข่ ปึ๊บ เมื่อวานปิ้งครับเมื่อวานปิ้งก็แซ่บน้ำมันปลาครับ ปลาหน้าปลาไข่มันปิ้งมันดีดีครับไข่ก็หลายแต่ว่าปิ้งมันบ่ได้สดน้ำเนาะ <laughs> มื้อนี้สิเอาแบบสดน้ำครับมื้อนี้ ทิ้งไว้ให้สุก ปรุง รสได้ครับตอนนี้ใส่เกลือไปแล้วครับ ใส่เกลือใส่ผงนัว น้ำปลาไปแล้วครับมันกับใส่ ใส่หม้อปุ๊บมันน้ำมันปลาออกเลยครับพี่น้อง มันไกลๆครับพี่น้องโอ้มันเป็นตาแซ่บครับ มัน ครับผมบัดนี้สุกแล้วครับปลา ปลาเนื้ออ่อนสุกข้าวเดียวครับ